รักที่ออกแบบไม่ได้ณโรงเรียนศิลปะชื่อดัง วันวิสาขา มีนิสิตสาวชื่อผิน ที่มีความสามารถในการวาดภาพเหมือนสุดยอด แต่เธอกลับสวมหน้ากากเป็นคนเย็นชา เพราะความเจ็บปวดในอดีต ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปเมื่อได้เจอกับนภัสนักเรียนแลกเปลี่ยนจากต่างจังหวัด ผู้ที่เข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มและความอบอุ่น ที่ไม่ยอมให้ใครมาเป็นอุปสรรคต่อความฝันของตนเอง จนทำให้ผินเริ่มเปิดใจและเรียนรู้ที่จะรักอีกครั้ง เรื่องราวความรักของพวกเขาผ่านมุมมองของศิลปะที่บอกเล่าความรู้สึกโดยไม่ต้องใช้คำพูด แต่เมื่อความจริงบางอย่างเกี่ยวกับอดีตของนภัสถูกเปิดเผย ผินต้องตัดสินใจว่าจะยอมเสี่ยงกับหัวใจอีกครั้งหรือไม่ สุดท้ายทั้งคู่ค้นพบว่าความรักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แค่มีกันและกันก็พอ